ผัดเห็ดโคนใส่หมูลำๆ เนาะวันนี้นะ เติมโปรตีนหื้อหน่อยเนาะ นี่ รับรองอร่อยเหาะทุกเมนูเลยเจ้า เห็ดโคนนี่เนาะ
นี่เห็ดโคน วันนี้จะผัดเห็ดโคนกั๋น เห็ดโคนลำๆ ได้มาจากป่าไปดอยมาแต่เจ๊านี่ มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ
สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะผัดเห็ดโคนปลวกใส่หมูเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะเติมโปรตีนเข้าไปหน่อยนึ่งเนาะ ก็เลยจะเพิ่มหมูเข้ามานิดนึง ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้า
นี่เห็ดโคน วันนี้จะผัดเห็ดโคนกั๋น เห็ดโคนลำๆ ได้มาจากป่าไปดอยมาแต่เจ๊านี่ มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ
ในนี้มีเห็ดโคนกี่อย่างนี่
เห็ดโคนสองอย่าง มีเห็ดโคน <laughs> เห็ดโคน เฮาว่าบ่ แล้วก็เห็ดโคนดำ เห็ดโคนแหมอย่างเฮาว่าเนาะ
เป๋นเห็ดโคนความลับว่ะ เนี่ย อันเนี้ยเห็ดโคนความลับแม่นก่อ แม่เปิ้นอู้ นี่เจ้า วัตถุดิบตี้เฮาจะผัดเห็ดโคนวันนี้เนาะ ก็จะมีเนื้อหมูเจ้า พริกซอยเจ้า แล้วก็หอมแดงซอยเนาะ พริกนี่ก็จะใจ๊เขียวกับแดงเจ้า หื้อมันมีสีสันแหมน้อย นี่เจ้า เห็ดโคนเฮาล้างทำความสะอาดมาแล้ว เฮาก็จะเอามาตัดเป๋นก้อมๆ เนาะ อย่างหัวมันนี่เฮาก็มาผ่าเจ้า ผ่าเป๋นแฉกเป๋นแฉก หมอกกิ๋นง่ายๆ นี่เนาะ แน่ ผ่าอย่างอี้เจ้า หมอกสี่แฉกนี่กั๋นเนาะ แล้วก็ตี๋นมันยาวๆ นั่นเฮาก็ตัดเป๋นก้อมๆ อย่างอี้เจ้า เห็ดนี่มันเห็ดใหม่เนาะ เก็บลูกดอยมาแต่เจ๊านี่เจ้า มันจะแบบว่ากรอบๆ เนาะ แต่ถ้าเฮากิ๋นวันพูกนี่แถมลำแล้วนะแม่เนาะ
มันจ๋าง
มันจ๋างว่ะ ได้มาสดๆ เฮาก็ต้องเยียะสดๆ เลยเจ้า
เยียะสดๆ มันจะลำ
เยียะสดๆ มันจะลำหวาน แต่ว่าก็กิ๋นนะหวาน แต่ว่าวันนี้เฮาแบบว่าใค่เพิ่มโปรตีนหน่อย ก็เลยใส่เนื้อหมูเข้าไปแหมน้อยเจ้า หื้อมันมีโปรตีนเพิ่มเข้ามาเนาะ แน่ มันจะหางยาวๆ ไอ้เจ้า ตี๋นมันยาวเนาะ เนี่ยดู ยาวๆ นี่ เฮาก็ตัดเป๋นก้อมเป๋นก้อม ใหม่ๆ อี้มันจะกรุบๆ กรอบๆ หวานๆ อร่อย แปงหันนะเนี่ยตี้เปิ้นขายนะ กิโลเป๋น 200 ปู้นน่ะเนาะ
แม่น
อันนี้เจ้าเปิ้นไปเอาดอยมากั๋นเจ้า เนาะ ช่วงนี้ฝนมันก็ตกเนาะ เห็ดก็จะออกสะปะ ในนี้จะมีเห็ดโคนดำเนาะ แล้วก็เห็ดโคนเนี่ยมันมีหลายชนิดนะเจ้า ตี้เปิ้นเอามาแก๋งกั๋นนี่นะ เห็ดโคนดำ เห็ดโคนแดง เห็ดโคนหยังสะปะสะปึ้งเนาะ ตี้เปิ้นฮ้องกั๋นเนาะ มันมีคนละจื้อเนาะเจ้า แต่เป๋นตระกูลเห็ดเหมือนกั๋น อี้บ่ดาย ใส่น้ำมันลงไปก่อนเจ้า ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วก็ใส่หอมขาวลงไปเจียวเลยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกซอยลงมาเลย ตามด้วยหอมแดงซอยเจ้า ตามด้วยหมูเจ้า ผัดหมูได้ตี้แล้วก็ใส่เห็ดโคนลงมาเลยเจ้า เริ่มปรุงแล้วเจ้า เติมซอสผัดแม็กกี้ลงมาเจ้า นี่เวลาผัดอี่แม่เปิ้นจะใจ๊ตลอดเนาะ มันหอมนี่วะ เติมซีอิ๊วขาวลงมาเจ้า ซีอิ๊วขาวตราเด็กอ้วนเนาะ นี่เติมน้ำมันหอยไปเจ้า วันนี้เฮาใจ๊น้ำมันหอยของโรซ่าเนาะ ซอสหอยนางรมโรซ่าวะ เฮาไปซื้อแล้วเปิ้นว่าลำว่ะ ก็เลยลองเอามาชิมดูเนาะ ตามด้วยผงชูรสเจ้า นี่เสร็จแล้วก็คนเข้ากั๋นเลย อันนี้น้ำเห็ดโคนนะเจ้า นี่ออกนะ บ่ได้เติมน้ำเนาะ น้ำเห็ดมันออกเจ้า ดู อื้อหือ เห็ดนี่มันจะเป๋นเห็ดสดใหม่นะ มันจะหวานอยู่แล้วเนาะ นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็จะชิมละ เพราะว่าสุกแล้วเนาะ สุกแล้วก็จะชิมก่อน แต่วันนี้นี่แบบน้ำเห็ดมันออกเยอะเกินนะวันนี้นะ เห็นไหม จางยังวะ <laughs> จางหน่อยเนาะ เพราะว่าวันนี้น้ำเห็ดมันออกเยอะเจ้า มันก็จะมีรสชาติจางหน่อย เติมซีอิ๊วขาวไปหน่อย ชิม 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 ปรุงแล้วก็ชิม ปอละวะ จับละวะเจ้า แน่ เรียบร้อยละ ดู เรียบร้อยละเจ้า ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ผัดเห็ดโคนใส่หมูลำๆ เนาะวันนี้นะ เติมโปรตีนแหหน่อยเนาะ นี่ รับรองอร่อยเหาะทุกเมนูเลยเจ้า เห็ดโคนนี่เนาะ ลำแต๊ๆ เจ้า เป๋นเห็ดตี้รสชาติหวานเนาะ เหมาะเหมาะ